การเป็นคนเพศหลากหลายในสังคมยุคนั้นมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่พิสมัยขนาดนั้น ที่ที่เรารู้สึกว่าปลอดภัยที่จะอยู่ก็ดันเป็นห้องสมุด เล่มแรกที่ได้อ่านคือเป็นเรื่องประวัติของแม่ชีเทเรซา ประวัติศาสตร์ชีวิตคนมันก็เป็นสิ่งสำคัญ เราตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันว่าเรามีชีวิตไปทำไม การฟังเรื่องของคนที่พยายามทำงานทำสิ่งที่ตัวเองชอบตั้งคำถามเพื่อสังคมมันอาจจะเป็นการตอบคำถามมั้งว่าเรามีอยู่กันทำไม สวัสดีทุกคนนะคะ จริงๆชื่อโอ๊ตนะคะ แต่ทุกคนเรียกว่ามิสโอ๊ตเพราะว่าชื่อกลุ่มละครชื่อว่ามิสนะคะ ก็เป็นกระเทยค่ะ แล้วก็ทำละครนะคะ ใครสงสัยว่ากระเทยคืออะไร เดี๋ยวลองไปคุยกันข้างหลังดูนะคะ เนื่องจากว่า เมื่อกี้คุยกับ ครูพี่ใบปอค่ะว่าแบบตื่นเต้นไหมอะไรเงี้ย ปกติเป็นคนชอบสอนคนพูดต่อหน้าประชุมชน แล้วเราก็จะพบว่าเราชอบบอกเสมอว่าแบบอย่าตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็บอกครูใบปอว่าจริงๆตื่นเต้นทุกครั้งที่ออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คิดว่าการ รู้สึกความเขาเรียกอะไรอารมณ์ตื่นเต้นมันก็เป็นอารมณ์ที่เป็นการบ่งบอกว่าเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งเนาะดังนั้นก็ จะตื่นเต้นไปเรื่อยๆค่ะตลอด ยี่สิบ นาที แล้วก็ปกติทำละคร ทุกครั้งจะเกิน สอง ชั่วโมงจนถึง ห้า ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นดังนั้นก็ ยี่สิบ นาทีก็อาจจะเป็นเรื่องยากของเราก็ขอขออภัยทางทีมงานเป็นที่นี้นะฮะจริงๆ TKPark ทักมาแล้วคุณฝนทักมาว่าอยากชวนมาคุยเรื่องหนังสือเปลี่ยนชีวิตฮะจริงๆก็เป็นโจทย์ที่ยากเพราะว่า ไม่มีหนังสือเล่มเดียวที่เปลี่ยนชีวิตได้ เพราะว่า ด้วยความเป็นกระเทยมันก็ทำให้โลกมันต้องเจอกับงานเขียนหลายรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าเรื่อง ตัวเองไปพร้อมกับ สิ่งที่เรียกว่าหนังสือละกันฮะ พอเป็นสไลด์นะก็เลยอยากจะชวนทุกคนดู จริงๆ ชื่อปฏิพลอัศมหาพงศ์นะคะ เป็นแปลเป็นไทยก็คือชายแท้แข็งแกร่งในตระกูลไม้ใหญ่ นะคะ ที่บ้านตั้งให้ค่ะเพราะที่บ้านอยากให้ หลานคนเล็กร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วก็เป็นผู้ชายเต็มตัว แต่ก็อันนี้คือผลลัพธ์ของมันนะคะ เป็นลูกคนจีนค่ะ มันก็เลยทำให้ชีวิตช่วงเด็ก ในยุคนั้นเนาะหลายปีมาแล้วก็ ถ้าทุกคนมีประสบการณ์รู้ก็จะทราบกันดีว่าการเป็นคนหลากหลายทางเพศในยุคหนึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงที่เรียนประถมก็เลยจริงๆในประถมโรงเรียนคริสต์นะคะ แล้วก็เลยพบว่าการเป็นคนเพศหลากหลายในสังคมยุคนั้นมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่พิสมัยขนาดนั้น ที่ที่เรารู้สึกว่าปลอดภัยที่จะอยู่ก็ดันเป็นห้องสมุดฮะแล้วก็หนังสือเล่มแรกที่ได้อ่านก็จะเป็นหนังสือเล็กๆเป็นการ์ตูนตาหวานฮะพยายามจะอธิบายประวัติของบุคคลสำคัญอะไรอย่างเงี้ยเล่มแรกที่ได้อ่านคือเป็นเรื่องประวัติของแม่ชีเทเรซา แล้วก็มาดามมารีคูรีอะไรอย่างเงี้ยฮะเซตนั้นเป็นเซตแรกที่ได้อ่านแต่การอ่านเราก็จะพบว่ามันเป็น จุดเริ่มที่ทำให้เรารู้สึกว่าประวัติศาสตร์ชีวิตคนมันก็เป็นสิ่งสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอได้อ่านไปเราก็พบว่า เหมือนเราตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันว่าเรามีชีวิตไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย การฟังเรื่องของคนที่พยายามทำงานทำสิ่งที่ตัวเองชอบตั้งคำถามเพื่อสังคมมันก็อาจจะเป็นการตอบคำถามมั้งว่าเรามีอยู่กันทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเติบโตมาค่ะ พอเป็นเรียนมัธยมเป็นโรงเรียนวัดค่ะเป็นโรงเรียนชายล้วน แล้วเราก็พยายามจะหาพื้นที่ที่เรารู้สึกว่าเราอยู่ได้ด้วย การต้อนรับอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมีบ้างและไม่มีบ้างค่ะ แต่ก็พบว่า พื้นที่ที่ทำให้เรารู้สึก belong มากก็ยังเป็นห้องสมุดเหมือนเดิมอะไรเงี้ย หนังสือเล่มที่ได้อ่านในช่วงมัธยมก็จะเป็นนิยายแฟนตาซีค่ะ เอ่อเรา อ่านเล่มแรกก็คือเซวีน่ามหานครบนตรา แล้วก็ The Old Man เป็นแบบว่า นิยายแฟนตาซียุคนั้นนะฮะ ซึ่งซึ่งสองเล่มนี้ก็ได้แรงบันดาลใจจากนิยายเล่มหนึ่งที่เป็นพ่อมด แต่ฉันไม่ขอเอ่ยชื่อเพราะว่าเดี๋ยวขัดกับหลักการทางการเมืองของดิฉันเองนะคะ คือมันมันจริงๆสองเล่มนั้นมันพยายามมันก็พอเราอ่านเรารู้สึกว่าเราค้นพบว่าจริงๆมันมีโลกบางอย่างใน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 วรรณกรรมในหนังสือที่มันพาเรา ไปอยู่กับจินตนาการที่มันไม่เคยเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันกำลัง connect กับเรามากเพราะว่าจุดหนึ่งเนี่ยหนังสือพวกนั้นมันกำลังพาเราไปยังพื้นที่ที่มันไม่เคยมีอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งโอ๊ตคิดว่าในความเป็นคนหลากหลาย เราก็พยายามจะหาพื้นที่นั้นในของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า ศิลปะของการเล่าเรื่องเรื่องเล่าในในการในวรรณกรรมมันก็ทำงานกับการสร้างพื้นที่ปลอดภัยอะไรบางอย่างให้กับคนแบบเราๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เราสนใจ การอ่านตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็เลยได้อ่านเยอะมากค่ะ พอจนเรียนมหาลัย เราก็ค้นพบว่าเรากำลังตั้งคำถามเหมือนกันว่า เอ๊ะ สิ่งที่เรามีอยู่มันมันเป็นผลพวงของอะไร เพราะว่า ตอนพอตอนมหาลัยเริ่มมีการถูกตั้งคำถามค่ะว่า เวลาทุกคนมองเรา จะมีคนถามว่า เขาจะเรียกเราว่าอะไร เราเป็นเพศอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่โลกนี้มันถูกสอนมาแต่ก่อนเนาะว่าโลกนี้มันมีแค่ชายกับหญิงอะไรเงี้ย การมีนิยามอื่นๆ ก็เป็นเรื่องที่ต้องอธิบายกันกันยาวอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นเป็นคำถามที่ตัวเองต้องตั้งว่าว่าเอ๊ะทำไมโลกนี้ถึงต้องทำให้เราต้องอธิบายความเป็นเราในเมื่อการมีคนอื่นที่ตรงตามมาตรฐานอะไรบางอย่าง ไม่จำเป็นต้องถูกอธิบายอะไรเงี้ย ก็เลยเห็นการที่ความแตกต่างแล้วกันนะฮะของสองสิ่งนี้อะไรเงี้ย ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเริ่มค้นหา ว่าทำไมมันถึงมีสิ่งนี้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราอะไรเงี้ยค่ะ อ่านไปอ่านมาก็ ถ้าใครที่เรียนสวิสมาก็น่าจะ รู้ได้ว่ามีเล่มอะไรบ้างนะคะ แต่จริงๆเล่มที่เรารู้สึก touch เป็นพิเศษคือ Second Sex ของซิมอนโบบัวค่ะ จริงๆเป็นหนังสือฝรั่งเศส นะคะ แต่ตอนนั้นดันมีพุทธิปัญญาทางการอ่านภาษาอังกฤษก็เลยอ่านได้ แต่เราแค่รู้สึกว่ามันเป็นการที่ทำหนังสือเล่มหนึ่งมันกำลังพาเรา ไปเจอองค์ความรู้ที่มันกำลังอธิบายกรอบสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สิ่งนี้ที่เรารู้สึกสนใจมากเพราะว่ากระบวนการอ่าน มันทำให้เรา ไปอยู่กับตัวหนังสือไปอยู่กับวิธีคิดใต้ตัวหนังสือโดยที่เราไม่ได้ตัดสินมันว่า มันถูกเขียนมาด้วยวิธีคิดอะไรอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เราได้รับจากการอ่านคือแล้วเราได้อะไร จากสิ่งนั้นเราคิดอะไรจากสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเขาบอกว่าตัวเองเป็นคนสนใจกระบวนการนี้มากๆ แต่เดชะบุญไม่ได้เป็นคนฉลาดขนาดนั้นก็เลยไม่มีความสามารถในการเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วดันเป็นกระเทยที่ขี้เมามากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพบว่าสิ่งที่ตัวเองเก่งมากคือการเล่าอย่างออกรถ สองพันสิบสี่ มั้งคะพระจันทร์เสี้ยวการละครก็ ชวนเราไปร่วมโปรเจกต์หนึ่งที่ชื่อว่าอ่านเรื่องเพศเป็นโครงการที่ให้เอาวรรณกรรมหนึ่งที่อยู่ในธีมนั้นๆมาทำเป็นละครสั้นสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วปีนั้นคืออ่านเรื่องเพศเขาอยากอ่าน วรรณกรรมที่เกี่ยวกับ queer ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่เรา อยู่เป็นตอนนั้นเราอยู่ปีสี่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วงนั้นมี status เฟซบุ๊กชื่อบันทึกของตุ๊ดดังมาก ก็เลยอยากหยิบสิ่งนั้นมาทำเป็นละครอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทำไปปุ๊บแล้วเราก็พบว่าอ๋อเออ จริงๆศิลปะการละครมันก็สนุกดีเพราะว่ามันกำลังเล่าเรื่องอะไรบางอย่างที่ ที่ที่เราอยากเล่าอะไรเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งก็คือเราพบว่า ทุกครั้งที่เราดูการแสดงสด เราค้นพบถึงความมนุษย์ของมันในนั้นอะไรเงี้ยไม่ได้บอกว่าเข้าใจมนุษย์นะคะแค่บอกว่าเห็นมนุษย์ด้วยกันเองอะไรเงี้ยเออแต่เราสนใจการที่มันมี connection อะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกครั้งที่เราได้ยืนอยู่บนเวทีแล้วเราได้มองคนดูทุกคนอะไรเงี้ยมันมีกระบวนการอ่านเกิดขึ้นระหว่างกันอะไรเงี้ยคือเรามองหน้ากัน เราเราคิดว่าในสายตาที่เรามองกันมันมีการเดินทางอะไรบางอย่าง เราคิดว่ากระบวนการอ่านมันก็เป็นกระบวนการเดินทางแบบนี้แหละ แล้วก็เช่นกันกับเพศของเรามันก็เป็นการเดินทางแบบนี้เหมือนกันเพราะว่า ในวันสิบปีที่แล้วเราอาจจะไม่ได้เรียกตัวเองว่ามันแบบนี้แต่ในสิบปีถัดมาเรา เรานิยามตัวเองว่าเป็นแบบไหนตามวิถีปฏิบัติของเราอะไรเงี้ยแต่ด้วยการเป็นนักการละครมั้งฮะด้วยการนิยามตัวเองว่าเป็นคนหลากหลายอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เรายังไม่พบกับบทที่มันเป็นของเราจริงๆฮะ พอเริ่มทำละครเรื่องแรกๆก็เลย ไม่มีบทให้เราได้เล่น เราอยากเป็นนักแสดงเราอยากเป็นผู้กำกับแต่มันไม่มีบทให้เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยบังคับให้คนที่นิยามตัวเองเป็นเพศหลากหลายทำละครจำเป็นต้องเล่าเรื่องตัวเองบนเวที เพราะเราไม่มีเรื่องอื่นให้เล่า แต่พอเราเล่าไปประมาณหนึ่งอะไรทำละครประมาณ สามสี่ ปีก็ค้นพบว่า เอ๊ะ เราจะเล่าเรื่องตัวเองไปถึงเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมันจะไม่มีใครเลยหรอที่จะเขียนมันขึ้นมาเนาะสำหรับบทให้พวกเพศหลากหลายได้เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นไอเดียเหมือนกันว่า เอ๊ะ เราควรมีพื้นที่ไหนหรือเปล่านะที่ที่จะสรรสร้างให้มันมีคน ที่อยากเล่าเรื่องตัวเอง แต่ไม่อยากเล่าเรื่องตัวเอง ได้ถูกแสดงบนเวที เข้าใจใช่ไหมคะ อืม แล้วก็ค้นพบว่าตลอดเวลา ห้า ปี สิบ ปีที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะศิลปินละครเวทีที่นิยามตัวเองว่าเพศหลากหลายอ่ะก็เป็นจำนวนเท่าเดิมมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ย จนกระทั่งหลังโควิดค่ะ เจอศิลปิน หน้าใหม่ที่เพิ่งเรียนจบ แล้วก็บอกว่าตัวเองสนใจเรื่อง queer อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เราฉุกคิดได้ว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่เราขาด ด้วยจากการทำละครคือพื้นที่ที่สร้างความปลอดภัยของเพศหลากหลาย ในการทำการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้เราเริ่มไอเดียว่า เอ๊ะหรือเราหรือเราควรจะสร้างพื้นที่ที่ทำให้มันมีพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคนเพศหลากหลายในแวดวงศิลปะการแสดง เพราะว่า สำหรับเราศิลปะการแสดงนอกจากว่ามันกำลังสื่อสารกับคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันกำลังทำงานกับตัวเราเองในฐานะมนุษย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจริงๆจุดเริ่มต้นของการทำละครเรื่องแรกของเราคือ ด้วยความที่เป็นลูกคนจีนที่เป็นเพศหลากหลายก็ทำให้มีการกระทบกระทั่งเกิดขึ้น แล้วเราก็ถูกการใช้ความรุนแรงจากที่บ้านอะไรเงี้ยก็เลยมีกระบวนการรักษาอะไรอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันก็เป็นคำแนะนำของนักบำบัดเหมือนกันว่า ควรใช้เสือถ้าเป็นคนชอบศิลปะก็ใช้ศิลปะในการ healing ตัวเองสิอะไรเงี้ยค่ะ งานชิ้นแรกเราก็เลยเป็นการเอาจดหมายที่เขียนในกระบวนการรักษา สิบสอง ชิ้นมารวมกัน แล้วก็เป็นละครหนึ่งเรื่อง แล้วเราก็ค้นพบว่า ศิลปะอันนั้นมันก็ช่วยเราได้ประมาณหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือตอนนั้นมันมีคนดู คนหนึ่งเราก็เดินมาคุยกับเรา เขาบอกกับเราว่ามันทำงานกับเขามาก แล้วเขาก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็ตอนนั้นเราก็ตกใจเพราะว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วฉันเขียนจากเรื่องตัวเอง ฉันไม่ได้เขียนเรื่องเธออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ค้นพบว่า อ๋อ จริงๆ เรื่องของเรามันทำงานกับเรื่องคนอื่นได้ อย่างรุนแรงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนใจที่มาก็เลยไปศึกษา แล้วก็พบว่า อ๋อ มันมี วิธีคิดของขบวนการเฟมินิสต์ wave หนึ่งที่เราจะพูดถึงการใช้เรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องการเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราใช้เรื่องตัวเองในการจะ sharing บนพื้นที่หนึ่ง แล้วก็ทำให้คนที่ได้ยิน connect ถึงเรื่องราวตัวเอง แล้วตอนตอนที่ทำก็คือยังไม่ได้มีความรู้เรื่องเฟมินิสต์แบบ ขนาดนั้นไม่ได้เป็นตัวแม่อะไรขนาดนั้นฮะแต่ก็รู้สึกว่าอ๋อเราได้สิ่งนี้มาเพราะเรามีกระบวนการอ่านเยอะมากอะไรเงี้ยคือเราอ่านหนังสือ เยอะจนเราเราเราอยาก sharing กับมันอะไรเงี้ยแล้วเราคิดว่ากระบวนการแชร์นี่แหละก็คือกระบวนการที่มันเป็นการสร้างพื้นที่ปลอดภัยของความหลากหลายอะไรเงี้ยค่ะจนเป็นที่มาที่ที่ก่อตั้งไม่มีสไลด์ค่ะที่ฉันไม่ทำสไลด์มา จนเป็นที่มาในการแบบว่าสร้างเทศกาลขึ้นมาเพราะว่าเราคิดว่าด้วยเวลาถึงวันนี้ ตัวเองสามารถเรียกได้ว่าเป็นป้าแก่ในวงการสำหรับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่ามันควรเป็นภารกิจของพวกเรามั้งที่ยังเหลืออยู่ ที่ต้องทำเทศกาลที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับคนเพศหลากหลายที่สนใจทำละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า เอ่อด้วยความเป็นศิลปะการแสดงของเรามันไม่ได้ ถูก support โดยทุนมากนัก แล้วเราก็ทำงานประเด็น queer อย่างถึงรากถึงโคนในยุคหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งยุคก่อนหน้านี้มันก็ไม่มันก็ไม่ถูกเปิด ต้อนรับได้อย่างเท่าวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม้ว่าวันนี้ก็ยังมีเรื่องที่ต้องเดินทางกันต่อเนาะในฐานะความหลากหลายทางเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราคิดว่า สิ่งที่สำคัญในฐานะเพศหลากหลายก็คือหนึ่งก็คือการ ปลอดภัยในการตีนิยามตนเองเนาะแต่สองสิ่งที่สำคัญกว่าคือการสร้างชุมชน เพราะว่ามันปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าเวลาเราพูดถึงเพศหลากหลายคือความแตกต่าง แต่ความหลากหลายมันแข็งแรงได้เพราะว่ามันอยู่ด้วยกัน มัน เท่าเทียมกัน ดังนั้นสำหรับเราการสร้างพื้นที่มันก็คือการแค่สร้างพื้นที่ให้ทุกคนรับรู้ว่าทุกคนสามารถมาที่นี่ได้ เราไม่ตัดสินกัน เราอยู่ด้วยกัน เราแค่รับรู้กันและกัน ซึ่งจริงมันคือการมองกันและกัน แล้วก็สิ่งนี้เราได้มาจากการอ่านค่ะ ดังนั้นมันก็เลยทำให้เรา ฉุกคิดได้ว่าจริงๆแล้วกระบวนการทั้งชีวิตที่ผ่านมามันมันมีหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตเราโดยตลอดค่ะ เราไม่สามารถบอกได้ว่าหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่ง มันสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ เพราะว่าชีวิตเรามัน เมื่อวานฟังทอล์คค่ะ แล้วก็มีศิลปินคนหนึ่งพูดว่าชีวิตของ queer หรือความหลากหลายมันคือการทดลองมาตลอด แล้วเราก็เห็นด้วย เพราะว่าเราคิดว่าชีวิตของมนุษย์ทุกคนเนาะอาจจะไม่ใช่แค่เราหรือคนที่มีเพศหลากหลายอะไรเงี้ยเราคิดว่าชีวิตทุกคนมันมันเป็นการทดลองฮะเราไม่มีใครรู้ว่าจุดมุ่งหมายปลายทางเราคืออะไร เราจำเป็นต้องเดินไปแล้วก็อยู่กับมันเนาะสำรวจมันตั้งคำถามกับมันทดลองกับมันเราคิดว่ามันกระบวนการเดียวกับเรื่องราวหนังสือ ที่เราไม่เคยรู้ตอนจบ เราไปกับเรื่องปัจจุบันของมันตลอด เราไปกับเรื่องเล่าที่มันถูกมอบให้เราอยู่กับมันเนาะมีทางเลือกให้กับมัน แล้วก็ ซึมซับการจบของเรื่องไปด้วยกัน ซึ่งเราคิดว่านี่คือเสน่ห์ของความหลากหลายมั้งฮะ และเราคิดว่าเราได้สิ่งนี้จากวรรณกรรมมากๆ และเราคิดว่าในฐานะนักการละคร จริงๆเรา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 คิดว่าเราคิดว่าการศิลปะการแสดงหรือละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นวรรณกรรมแบบหนึ่ง เราเราอาจจะพูดได้ว่ามันอาจจะไม่ใช่หนังสือ แต่เราคิดว่ามันใช้ วิธีการเดียวกันในการทำงานกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เราเห็นถึงความเปิดกว้างของมันว่าจริงๆแล้ว ละครเวทีมันก็ทำงานในฐานะว่าประสบการณ์ที่เราได้รับจากการดู มันก็เหมือนกับการเราได้อ่านนิทานตอนเด็ก มันก็เหมือนเราได้อ่านวรรณกรรมสมัยมัธยม อ่านหนังสือ แนวคิดจริงจังตอนมหาวิทยาลัย หรือแม้กระทั่ง อ่าน เว็บตูนในเว็บไซต์ในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคิดว่ากระบวนการทุกอย่างเหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่มันสอนให้เราเรียนรู้ก็คือการ มองมันอย่างไม่ตัดสิน และคิดว่าสิ่งนี้มันคือการทำให้ ชุมชนแข็งแกร่งและความหลากหลายมันยั่งยืนค่ะขอบคุณค่ะ